โอ้โหนะฮะ มีรถมาส่งอาหารจากสกลนครเลยนะฮะ ถ้าเป็นกรุงเทพคือแกร็บดีๆนี่เองนะฮะ
กับตันนะ
อะไรอ่ะนี่อะไร
เอามาเฮอสู้ลูกสู้เต้ากิน
โอ
นี่เป็น้น้ำ
อ๋อส่งมาจากไหนอ่ะ
มันคืออะไรครับเนี่ยอันเนี้ยมันคืออะไร
อย่าเพิ่งพูด แม่ยังไม่ตั้งกล้อง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดว่าไงดี เป็นของ FC ครับ FC เขา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมาต่อยแฟมิลี่นะคะกัปตัน
เฮ้ย
เสือพาไป
สั่งไหนครับ
มารายงานตัว
อ่า FC เขาสั่งให้ไปฝากลูก
โอ้
เอาไปฝากลูกอ๋อก็พูดเลย
ครับผม
โอ้
ครับไม่เป็นไร
พูดเลยพูดเลย
ไม่ต้องเกรงใจหรอก
เขาเขามาส่งจากที่ไหนสกลไหม
จากสกลครับ
เขาเรียก
โอ้มาจากสกลเลยเหรอคะ
สเต็กสเต็กยี่ห้ออะไรเนี่ยสเต็กอะไร
เขามาส่งถึงที่เลยเนาะ
แสดงว่าคุณรัฐอยากจะสั่งเหรอคะทำหน้ายุ่งๆ
ใช่ครับ สั่ง
โอ
หน่อย
ได้ครับสั่งได้เนี่ย
้อันนี้นี่เองนะครับ
กินไม่เป็น
มันคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
เขาเรียกอะไรนะ
กินไม่
กัปตัน
กัปตัน
เขาเรียกว่าเป็นสเต๊ะ
เป็น สเต๊ก
สเต็ก
สเต็กสเต็ก
เตะ
อ๋อสเต็ก
โออะไรสเตะ
นะจากร้าน SK Steak
โอเคสเต็กเฮาส์
House นะครับ
โอ้เสือรู้จักด้วย
อย่างฉันต้องกิน
เป็นร้านสเต็กชื่อดังของเมืองสกลนะฮะ
เนื้อย่างอ่ะ
โอ้โห
เนื้อตาก
โอ้โ
แสดงว่าเสือเคย
เนื้อตาก
ฉันต้องกิน
กินแล้วบอก
ห
อาหารเนื้อย่างอ่ะ
แสดงว่าพี่เสือ
ร้านนี้ดังนะฮะร้านนี้
หน้าตากอะไร
พี่เสือ
อร่อย
พี่เสือ
ไปกิน
นะ
รู้เหรอ
มาแล้วเหรอ
ยังไม่เคยกินขอเลยกล่องหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ยาก
อ้าวทำไมรู้ล่ะ
สเต๊ะนะครับสเต๊ะ
กัปตันก็เอาไปไว้เลยนะครับทำ
เอาไปไว้เลยเอาเอาไปฝากลูก
เอาไปไว้เลยไว้เลย
เอาไปฝาก
เอาไปฝาก
แล้ว
ลูกฝาก
ลูก
แล้วน้ำเนี่ยน้ำอะไรเอ่ย
เมีย
อ๋ออันนี้ก็เป็นน้ำวิตามินบีครับผม
อ๋อเป็นน้ำวิตามินโอ้เป็นน้ำ
โอ้วิตามินบี
น้ำวิตามินบีด้วยนะคะเนี่ย
วิตามินหนึ่งถุงด้วยนะฮะหนึ่งถุงใหญ่นะฮะ
เหมือน เหมือนที่ผมถามแม่ตอมเมื่อเช้าแหละว่ามีขายหรือเปล่าถ้ามีก็จะได้ไม่ต้องสั่งมา
อืมอ๋อลูกอ๋อผ่านเลย
ที่ร้านแม่ที่ร้านที่แม่ไปรับของอะมันไม่มี
ครับผม
โน
เขาเขาอยากให้ผมดื่มน้ำอันนี้
เออจะได้รอ
อ๋อเป็นน้ำดื่ม
จะได้ร่างกายจะได้สมบูรณ์
น้ำดื่มวิตามินบี
กินน้ำวิตามินก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นนะฮะ ได้รับประโยชน์จากการดื่มน้ำเต็มที่นะฮะ
เตะสเต๊ะ
น้ำวิตามินดี
โอ้โ
อ้าวของ
สาย
หนะฮะ
ของอะไรมาอีกเนาะ
ใครล่ะคะเดี๋ยวมาส่งให้ใคร
เอาขอบคุณครับกัปตัน
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคร
เราจะแบ่งยูทูบสักคนละกล่องคนละกล่องเอาไปว่ากันนะ
ับนี่ครับก็ เอาไปฝากลูกนะครับ
ก็ยังว่าก็ยังว่า
ตื่นได้ไหนแล้ว
ตื้มไปโลด
ไว้ไข่มันแพงเด้อ
ไข่โลละสองร้อยห้าสิบ
แมนอยู่ ตืมไปโลดค่ะตืมไปโลด
กล้วยเอาไหมคะกล้วย
ขายเห็ดได้แล้วนะฮะ
ว่าอยากกันกินกล้วยสุกบ่
โลละเท่าไหร่
อ๋ออยากกินกล้วยสุก
หมดนี้
เขาขายเหมาเลยค่ะ
ร้อย
หมดนี่นะหกสิบบาทเสือ
ร้อย
ฮะ
แกงหม้อใหญ่เลยนะ
สิบ
อ้าวเหรอ
ร้อยสิบหมดนี่ร้อยสิบ
ค่ะ ร้อยสิบบาท
อันนี้หกสิบอันนู้นห้าสิบ
จ้า
ค่ะ
เป็นร้อยสิบบาท
เก็บเห็นไปซื้อเห็ดอีก
ค่ะ
ป๊าด
แกงได้หม้อใหญ่เลย
ขายถูกเด้อค่อยมาขายแพง
ถูกมากล้างให้เรียบร้อย
พร้อมล้างให้เรียบร้อยแล้วนะ ไปถึงก็ตบ
ค่ะ ล้างน้ำสะอาด
แกง
ตำพริกกระเทียม
แกงเลยแกงมันล่างอีกก็ได้
ตะไคร้ ลงหม้อได้เลย
ค่ะ
ถ้ายังเค็มล่างอีกเด้อเมื่อแล้ว
จ้า
ล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึงค่ะ
อ๋อไปถึงก็ล้างอีกรอบหนึ่งอาจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยงกว่านี้เนาะจะได้สะอาด
ค่ะ
กลัวมันหักนะกลัวมันแตกเด้อ
เอี่ยมอ่อง ไอเห็ดแดงๆนี่คือเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ด
เฮ็ดนั่นน่ะ
เห็ดกอเห็ดกอใหญ่
เห็ดแดงก่อ เห็ดไอ้นั่นเสือ
หืม
เห็ดใต้ต้นแอลมอน แอลมอนบอกไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ เกาลัดเกาลัด
ได้ก็นั่ง
อะไรนะ
เลมอนเลมอน
ต้นอัลมอนด์มาจากไหน
แย่งอันจ้า
เห็ดใต้ต้นเกาลัดนะเสือ
ก็เห็นแตะขาดอกมันอยู่ใส
เห็ดที่มันอยู่ใต้ต้นเกาลักเหรอ
อ่าถ้าถ้าต้นแอลมอนด์นี้ต้อง
ฮะ
ดอกมันบ่เห็น
เป็นต้นกระบอก
โอ้ยเห็นแตะขาวันนี้
พูดผิดไป
คอยก็ยังได้อยู่นั่นน่ะบ่เห็นมันบ่ออก
แม่ เอาใส่แม่เห็นน่ะน่ะสิจงมายัง
อ๋อเจ้าก็ซื้อมาละอีกสิบบาทเดี๋ยวเป็นเป็นร้อยยี่สิบบาทเห็ดไข่
เห็ดไข่เนาะ โอ้เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆคอยแบบว่าจะให้เพิ่นปิ้ง
มันแพงเด้อเห็ดไข่กิโลละสองร้อย
มันดีได้ใจมันได้ เป็นได
แบงค์ย่อยคนขายลูกชิ้นเนี่ย
เอ้ยมันแหลกเลย
นั่นนั่นแรกกับแม่ถินเลย
ไม่มีเขาก็ไปแลก
ไม่มีแลกว่ะ
งูเหรอใบเศร้า
มาแลกแม่มาต่อย
อ่าแรกแม่ถินก็ได้
แลกมาถึงก็ได้แลกมาก่อนจะแลกสองเรื่องเรามานี่